เพราะว่าเคสต่อไปนี้เป็นเคสของเด็กวัย 11 ขวบที่ถูกพ่อมีการบังคับบอกว่าต้องไปออกทำงานมาเพื่อเอาเงินเนี่ยไปซื้อยาเสพติดมาให้กับพ่อถ้าไม่ยอมทำตามเด็กคนนี้จะถูกทำร้ายร่างกายเดี๋ยวลองฟังเสียงของเด็กคนนี้กันหน่อยฮะ
พูดตรงๆลูก
ไม่ต้องหลองลูก
ลูกไปเหตุผลทำไมลูกไม่อยากกลับลูก
บอกว่ากลัวพ่อเตะ
ถ้าเข้าไปได้ดุนอย่าเข้าลงไม่ดีแล้วเขาตีเขาจะต้องตีลูกก็ทุกครั้งมันเนี่ย
เขาไม่ได้ตีบางทีเขาก็ด่าบางทีเขาตบอย่างเงี้ย
เขาเคยเตะไหมลูก
เตะกระทืบไหมลูก
กระทืบด้วย
นานไหม
นี่ครับคุณผู้ชมครับเด็กคนนี้คือเด็กอายุเพียงแค่ 11 ขวบเท่านั้นนะฮะที่หนีออกจากบ้านมาเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของพ่อของตัวเองที่มีการทั้งทำร้ายร่างกายมีการบังคับให้เด็กวัย 11 ขวบออกไปทำงานเพื่อหาเงินไปซื้อยาบ้าให้ตัวเองถ้าไม่ยอมทำขัดขืนจะถูกทำร้ายร่างกายหนักจนกระทั่งทนไม่ไหวหนีกลับไปที่บ้านญาติของตัวเองและมาเล่าทั้งน้ำตาแบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่าถูกพ่อทุบตีทำร้ายร่างกายบังคับให้ไปหาเงินเพื่อไปซื้อยาบ้ามาเสพซึ่งเมื่อวานนี้เด็กชายคนนี้ครับหนีไปหาย่าที่บ้านนะฮะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับย่าฟังจากนั้นย่าเนี่ยพาไปที่บ้านญาติของแม่นะครับในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งวันนี้ครับแม่ของเด็กชายก็มีการไปแจ้งความที่สภ.เมืองกาญจนบุรีซึ่งคนเป็นแม่ของเด็กนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วแม่ของเด็กเนี่ยเลิกกับสามีก็คือในท็อปเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยกับลูกชายเนื่องจากอดีตสามีมีการปิดกั้นทุกช่องทางครับเพื่อไม่ให้แม่เนี่ยติดต่อกับลูกชายได้ซึ่งจริงๆแล้วเธอบอกว่าเธอมีลูกกับนายท็อปคนนี้2คนด้วยกันลูกสาวคนโตอายุ 13 ปีและก็เด็กคนเล็กนะฮะก็คือลูกชายวัย 11 ขวบคนที่เราเห็นไปเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมครับซึ่งลูกสาวอยู่กับย่าย่าเป็นคนดูแลส่วนลูกชายเนี่ยอดีตสามีเป็นคนดูแลครับ
ก็คือว่า
และหลังจากนั้นลูกชายเจอเธอเนี่ยคือพอเจอหน้าแม่ปุ๊บวิ่งกอดเลยนะฮะ
มาหาหนู ก็คือว่าน้องขอความช่วยเหลือคือร้องไห้กอดหนูบอกว่าไม่อยากกลับ
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาบอกว่า หนูไม่อยากจะกลับไปอยู่กับพ่อแล้ว
บอก
พ่อเนี่ยให้ไปตกปลาไปจับหอยแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปซื้อยามาให้เสพซึ่งถ้าหากซื้อไม่ได้ลูกเนี่ยจะถูกทุบตีทำร้ายร่างกายเลยคุณผู้ชมครับและก็ถูกบังคับนะครับให้ทำแบบนี้ตั้งแต่มีการแยกทางกับเธอกว่า
แม่ช่วยหน่อยหนูไม่อยากกลับแล้วช่วยเถอะ ลูกก็ร้อง
7-8 ปีแล้วเนี่ยบังคับมานานกว่า 5 ปีแบบนี้มีการทำร้ายร่างกายภรรยาด้วยจนถึงขั้นต้องแยกทางกันนะฮะ และช่วงที่อาศัยอยู่ด้วยกันคุณผู้ชมครับอดีตสามีบอกว่าไม่เคยทำงานอะไรเลยให้เธอเนี่ยก็คือคนผู้หญิงคนแม่เนี่ยเลี้ยงดูครอบครัวคนเดียวมาตลอดนะครับถ้าหากอยากจะเสพยาก็จะมีการไปไถเงินและก็บังคับให้เธอเนี่ยไปซื้อยามาให้ด้วยนะคือไม่ยอมไปซื้อเองคือแค่อยู่ที่อย่างเดียวแล้วก็บังคับให้คนอื่นทำให้ทั้งหมดตอนที่เลิกกันในช่วงแรกครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยากจะรับลูกชายกลับมาเลี้ยงดูเองแต่ว่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายครับก็เลยมีการส่งลูกชายเนี่ยไปให้ย่าช่วยเลี้ยงดูและเธอก็ส่งเงินให้ตลอดนะครับสุดท้ายฝั่งครอบครัวของอดีตสามีก็ขาดการติดต่อไปและเธอเนี่ยบอกว่ารับไม่ได้นะก็เลยมีการไปขอนะครับให้คุณกันจอมพลังเนี่ยเข้ามาช่วยพาแจ้งความที่สภ.เมืองกาญจนบุรีเพื่อที่จะมีการประสานสภ.หนองรีนะครับพื้นที่เกิดเหตุและยืนยันด้วยนะครับบอกว่าจะดำเนินคดีกับอดีตสามีให้ถึงที่สุดด้วยครับ
บอกแม่ช่วยหน่อยหนูไม่อยากกลับแล้วช่วยเถอะแบบ ลูกก็ร้องไห้อะค่ะแล้วก็พูดให้ฟังว่า พ่อใช้ไปซื้อยา แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็คือโดนตบตี เพราะว่าก่อนที่หนูจะเลิกกับพ่อเขาอะหนูโดนแบบเนี้ยมาก่อนนั้นเนี้ย4 ปีเต็มๆที่หนูทน คือที่ลูกเล่ามาคือหนูโดนมาก่อนลูกทั้งหมดเลย คือเห็นลูกแล้วคือ สงสารลูกคือไม่ไหวแล้ว คือต้องติดต่อกับทางด้านให้ช่วยจริงๆค่ะ
ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจสภ.หนองรีจับกุมพ่อของเด็กได้แล้วนะคะคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักค่ะส่วนน้องผู้ชายอายุ 11 ขวบตอนนี้พม.จังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาดูแลเด็กแล้วรวมไปถึงประสานโรงเรียนด้วยคือสำคัญที่สุดสภาพจิตใจของน้องนะคะ
ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์เด็ก นะคะเดี๋ยวเราก็จะดูว่า
ตอนนี้เห็นว่าคือน้องเนี่ยพอจะพูดจารู้เรื่องแต่ว่าน้องซึม
เรื่องของประเด็นปัญหาต่างๆแต่อันดับแรกเนี่ยคงจะ
อยู่
ใช่
ต้องให้นักสังคมสงเคราะห์เนี่ย
ในอาการซึมตลอดเลยนะคะทีนี้ต้องถามเด็กด้วยความสมัครใจว่าเด็ก
เยียวยาในเรื่องของจิตใจด้วยนะคะสำหรับเด็กแล้วก็อาจจะเป็นครอบครัวของแม่
พร้อมจะกลับไปอยู่ครอบครัวไหมคุณ
ในส่วน
ครับ
แม่พร้อมจะเอาน้องไปเลี้ยงไหมถ้า
ของการ
อืม
คุณแม่ไม่พร้อมแล้วพ่อเป็นแบบนี้อยู่น้องจะอยู่ยังไงพม.บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีบ้านพักเด็กเตรียมพร้อมสำหรับการดูแลสภาพจิตใจน้องแล้วก็ดูแลระยะยาวต่อไปค่ะ
ใช่ ถูกต้อง อืม ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจของเด็กที่โดนมาแบบนี้
สำคัญที่สุดเลยค่ะ
สำคัญมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ